ตอนนั้นไอเดียนี้มาจากไหนน้องโอจำได้ไหมอะไรที่เป็นตัวจุดประกายว่าเฮ้ยถ้าฉันเครียดฉันจะวาด
วิธีคิดของโอคือ ถ้าสมมุติว่ายังไปโฟกัสอยู่กับปัญหา เราก็วนอยู่กับปัญหาใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราหยิบปากกาขึ้นมาแล้วนั่งวาดแทนอะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยเราก็จะได้ไปโฟกัสอยู่กับรูปที่เราวาดแทนปัญหาที่มันมี
อืม
หรือเรื่องที่เรายังคิดไม่ตก
อืม
คือเรื่องบางเรื่องมันทำอะไรไม่ได้อะ คิดไปก็เท่านั้นทำอะไรไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มีความสุขกับอะไรก็ทำไปอะค่ะ แล้วมันก็ค่อยๆเจอทางของมันเองอะค่ะ
อืม
เออเราก็ค่อยๆรู้ขึ้นเรื่อยๆว่า
อืม
เออ เราชอบอันนี้มากกว่าทำอันนั้น เออ ทำอันนี้แล้วเรารู้สึกมีสมาธิขึ้น
ค่ะ
เออ ทำแล้วใช้งานได้นี่หว่า
อืม
เฮ้ย เป็นประโยชน์ ก็ตัดสินใจลองค่อยๆเปิดเพจอะค่ะ
อืม
เปิดเพจ Visual Thinking Thailand ขึ้นมา ตั้งกฎเล็กๆกับตัวเองว่าพยายามไม่ว่าจะเขียนอะไร เพราะว่าต้องเขียนนู่นนี่ทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็พยายามจะใส่รูปเข้าไปทีละน้อย
อา
ทีละน้อยทุกวัน
อืม
ค่อยๆวาด ค่อยๆเติม นึกคำอะไรออกก็ Google หาว่า เฮ้ย ภาพนี้จะใช้ภาพอะไรดี คำนี้ใช้ภาพอะไรดี ก็ค่อยๆหา เก็บแล้วก็ค่อยๆสร้างความมั่นใจทีละน้อย ทีละน้อย โอทำ Diary Positive Thinking ของตัวเอง
ค่ะ
คืออยู่ๆโอก็มโนขึ้นมาว่า
อา
สิ่งที่อีฉันควรทำคือ อีฉันควรจะนึกถึงสิ่งดีๆทุกวัน
ค่ะ
โอก็เลยเขียนเรื่องที่วันนี้แบบ เช่น วันนี้ได้ทานขนมอร่อย วันนี้มีคนเอาคุกกี้มาให้ วันนี้มีคนบอกว่าอาจารย์ตลกดี
อา
หรือเวลาเจอใครแล้วแบบ
โอ๊ยน่ารักมาก
เออ มีอะไรที่มัน โพสิทีฟ เล็กๆกับชีวิต ไม่ต้องเรื่องใหญ่เนาะวันนี้ได้ไปเดินสวนแบบรู้สึกอากาศดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าวันนี้คนขายลูกชิ้นแถมลูกชิ้นให้ไม้หนึ่ง <chuckles>
อื ม
หนูก็มาเขียนในไดอารี่ แล้วหนูก็จะพยายามใส่รูปลงไปตรงเนี้ยค่ะทุกวัน
เจ๋งอะค่ะ
ห้าปีสุดท้ายที่ทำงานออฟฟิศเนี่ย ทำงานกับตัวเลขกับ report ตลอดเวลา เออ เพราะฉะนั้น
อา
การที่จะให้ตัวเองลุกขึ้นมาวาดรูปหรือมีจินตนาการเนี่ย มันคือแบบเหมือนหัก เก้าสิบ องศาค่ะพี่เอ
อื
เออเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพุชตัวเองมากไปก็กลัวตัวเองจะสติแตก
ม
ก็เลยค่อยๆ
ชอบมากๆเลยน้องโอเพราะว่าทีละน้อยเนาะหลายๆคนจะไม่ค่อยเห็นคุณค่ากับทีละน้อย
โอเชื่อเรื่อง small win น่ะค่ะพี่เอ
อือฮึ
โอไม่ใช่มนุษย์มี energy จะไปตรงนู้นแล้วต้องไปให้ถึงเลยอะ โอก็จะค่อยๆแบบทีละนิดทีละนิด อ่ะใช่ อ่ะไม่ใช่ <chuckles> ค่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยอะค่ะพี่เอ แต่มันก็จะไปด้วยวิธีของเราไง โดยที่เราไม่ต้องพุชตัวเองหนักเกินไป
อา จากจุดเริ่มต้นเจ็ดปีเดินมาถึงตรงปีตอนนี้เป็นครูโอที่โด่งดังแห่ง
ค่ะ
Visual Thinking แล้วขอบคุณที่มาบอกว่าเฮ้ยฉันก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีความเครียดยังบอกด้วยว่าเฮ้ยมันจัดการได้ของครูโอผ่านการวาดของคุณผ่านอะไรคุณเลือกได้หมดเลย